สัปดาห์ที่ 17 หน่วยปริมาตรและน้ำหนัก
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับคุณครูแพรวนะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 17 แล้วค่ะ เราจะพบกันในหน่วยปริมาตรและน้ำหนักค่ะ เด็กๆพร้อมจะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงสนุกๆกันก่อนนะคะ ไปกันเลย
ชั่งตวงวัดเป็นวิธีที่เรารู้ค่าใครอ้วนใครผอมบอกมา ตาช่างรู้ค่าน้ำหนักของเรา หมูเนื้อผักผลไม้ หนักเท่าไรก็ช่างเอา ความสูงความยาววัดได้ ระยะไกลไกลไม้บรรทัดบอกเรา แขนขาหรือจะก้าวเท้าถ้าใช้เชือกยาวก็วัดได้เหมือนกัน หุงข้าวหรือทำอาหารใช้แป้งน้ำตาลข้าวสารน้ำมันปรุงได้อร่อยเร็วพลัน หากเรานั้นมีถ้วยตวงช้อนตวงเด็กๆจงจำให้มั่น ถึงหน่วยสำคัญทั้งวัดช่างตวง
ปริมาตรคืออะไรกันนะ ปริมาตรก็คือปริมาณของน้ำที่อยู่ในภาชนะต่างๆ ตัวอย่างเช่น ขวดทั้ง3ใบนี้ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามีขนาดเท่ากัน แต่ว่ามีปริมาณน้ำที่ต่างกัน ไหนเด็กๆลองเรียงลำดับจากปริมาณน้ำที่น้อยที่สุดไปหาปริมาณที่มากที่สุดได้ไหมคะ ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ เรียงลำดับเป็น 3 1 และ 2 เด็กๆเก่งมากๆเลย แบบนี้ก็สามารถสังเกตได้ง่ายๆใช่ไหมล่ะคะ แล้วถ้าแบบนี้ล่ะคะ เป็นน้ำที่อยู่ในภาชนะที่ต่างกัน แต่เด็กๆทราบไหมคะ ว่าจริงๆแล้วปริมาตรน้ำในขวดมีเท่ากันนะคะ เราจึงมีเครื่องมือที่ใช้ตวงที่เป็นสากลและได้มาตรฐาน ตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้ในการตวง เช่น ช้อนตวง ขวดวัดปริมาตร เหยือกตวง แก้วตวง และกระบอกตวงค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้กันเรื่องน้ำหนักกันบ้างนะคะ เด็กๆน่าจะรู้จักเรื่องน้ำหนักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ สิ่งต่างๆรอบตัวของเราล้วนแต่มีน้ำหนักทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นพัดลม ทีวี อาหาร หรือแม้แต่ตัวของเด็กๆเองก็มีน้ำหนักนะคะ ตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้ในการชั่ง เช่น เครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งสองแขน เครื่องชั่งดิจิตอล และเครื่องชั่งน้ำหนักที่เราใช้ชั่งน้ำหนักตัวเรานั่นเองค่ะ ก่อนจะจบบทเรียน เรามาลองชั่งน้ำหนักกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าก้อนหิน กับตุ๊กตาหมี อะไรมีน้ำหนักมากกว่ากันคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ ก้อนหินมีน้ำหนักมากกว่า ข้อสุดท้าย เรามาลองตวงเพื่อหาปริมาตรของน้ำกันดีกว่าค่ะ น้ำในขวดนี้เด็กๆคิดว่าขวดไหนมีปริมาตรน้ำที่น้อยที่สุดคะ ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะเด็กๆ น้ำในขวด A มีปริมาตรน้ำที่น้อยที่สุด เก่งมากๆเลยค่ะ
จบไปแล้วค่ะ กับหน่วยปริมาตรและน้ำหนัก เด็กๆเข้าใจคำว่าปริมาตรและน้ำหนักกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แล้วอย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วทำการบ้านกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ